เดี๋ยวลองเราลองเอาพวกขอบฟ้าเนี่ยไปไปย่อยดูดีกว่าขอบฟ้าขอบขาวอะไรเงี้ยทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้อะไรพีคๆบ้างหรือเปล่าซึ่งผมไม่เคยทำคลิปย่อยมาก่อนเลยในช่องผมช่องอื่นอาจจะทำไปเยอะแล้วนะครับแต่ช่องผมเนี่ยไม่เคยทำเลย แต่เราไปลองย่อยย่อยดูว่ามันจะได้อะไรที่มันขายได้ราคาบ้างหรือเปล่านะครับ เอาส่องไปด้วยเลย ไปส่องด้วยไงว่าอันนี้มันราคาเท่าไหร่นะครับเออใครอยากให้ผมส่องดูราคาของก็ พิมพ์มาได้นะโอเคนะครับช่วงเวลานะต่อจากนี้นะก็คือการย่อย ย่อยของนะครับ normal แต่พวกนี้น่าจะย่อยไม่ได้ใช่ไหมเซตลูกี้เนี่ย เอ้าเซตลูกี้ก็ย่อยได้เหรออ่ะเดี๋ยวเรามาย่อยดูครับเริ่มจากขอบขาวไปก่อนเลยระดับ low มันจะมีระดับ low ระดับ medium นะ low medium high unique นะประมาณนั้นนะ ได้หนัง high ครับ ย่อยพวกนี้มันจะน่าจะได้ของแค่อันเดียวดูขอบเขียวนั่นขอบเขียวน่าจะได้สองอันปะ อ๋อได้อันเดียวเหมือนกันชิบหายแล้ว มันจะคุ้มอะไรไหมเนี่ย มันต้องเอาไปตีบวกป่ะทุกคน มันต้องน่าจะต้องเอาไปตีบวกไหม หรือต้องเป็นขอบฟ้ามันถึงจะได้ของเยอะๆอ่ะเดี๋ยวลองดูขอบฟ้านะ ได้พิงค์อันนี้ขายได้เท่าไหร่ทุกคนคอมเมนต์หน่อย ครับครั้งใหญ่จะมาผมจะเก็บ M ตั้งแต่วันนี้เก็บ M รอเลยครับตอนนี้เห็น แซด เอ็ม หลายท่านนะเก็บ M รอไม่ค่อยขาย M กัน ใช่ไหม เนี่ย แซด เอ็ม ส่วนมากรับ M กันหมดเลยนะไม่มีใครขาย M เลยนะชมพู สิบสามถึง สิบห้า เค ไอ้พวกนี้มันจะได้ของขยะเว้ยไอ้พวก medium low เนี่ย ได้พิงค์เหมือนเดิมครับ มันได้ชิ้นเดียว เราลองเอาไปตีบวกแล้วเอามาย่อยดูไหม ผมมีใบบวกไอ้นั่นอยู่อะ ใช้งบให้มันประหยัดนิดนึง ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งจุดสี่ เอ็ม ขอสัก ห้า เอ็ม ก่อนอัปเดต อัปเดตวันที่สามสิบใช่ไหม ใช่ป่าวะ อัพวันล่าสุดมันอัพที่เท่าไหร่ทุกคน ขอบขาวคุ้มสุดผมว่าใช่หรอ ขอบขาวเนี่ยนะระดับมีเดียมเนี่ย มันได้อะไรมันได้ มันได้ไว้อันนี้ หนึ่ง เค เองมั้งเนี่ย ผมชอบเออใช่มันอัพวันอังคารรุ่นสายฟ้าเทาเกรอย่างเดียว นี่เหรอสายฟ้าเกร อันนี้คือขายได้กี่ M เท่าไหร่ ผมจะได้ไม่ต้องเปิดส่อง <laughs> ไม่ใช่อะไรมีคนรู้ราคาอยู่ เดี๋ยวเราลองเอามาตีบวกแล้วเอาไปย่อยดูไหมทุกคน ลองดูนะผมซึ่งผมช่องผมไม่เคยทำคลิปไอ้ย่อยย่อยของมาก่อนเลยนะย่อยของย่อย skill เฮ้ยมีขอบทองขอบทองเก็บไว้ก่อนเอาไว้ขาย ห้า เค มั้งผมปล่อยไป อ่าสายฟ้าเกรใช่ไหม เฮ้ยเรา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 ลองเอาขอบทองไปย่อยดูไหมสักบวกสองแล้วย่อย แต่ผมมีแค่ไปบวกนี้ดิเราลองดูครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเนี่ยของก็เก็บจากอ่าลงดันนะครับของเก็บจากดันทั้งหมดนะครับขอบฟ้าเหลือไหมเนี่ยขอบฟ้าไม่เหลือแล้วขอบฟ้าเอ้ยขอบขาวขายล้านสี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยกำไรหลายเท่าไอเอ็มถูกทำลายเอาไอเทมล้มเหลว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไงติด โอกาสติด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกทำลาย แปดสิบอ่ะลองกดดูดิ ผมว่าแตกแน่เลย แต่ไม่หายครับแต่ลดระดับ ไม่ติดแล้วผมว่าผมเก็บไปบวกไว้ทำคลิปตีออดีกว่าวะ คนเขาอุตส่าห์โดเนทมาเฮ้ยไม่ติดแล้วเหรอ ไม่ติดแล้ว เปลืองผมว่าผมทำผมเก็บไว้ ทำคลิปตีออดีกว่า อันนี้เป็นระดับโลไม่มีขอบ ได้หนังมีเดียม ไอ้พวกระดับโลเนี่ยได้ ได้ไว้ครับอันนี้ไว้ไม่น่าจะแพงนะไว้นะ อ่ะใครอยากให้ผมลองระดับแร ย่อยดูนะครับกดหนึ่งมาหน่อยอ่ะบอกผมหน่อยอ่ะอยากให้ผมลองเอาระดับแรย่อยไหมมันคุ้มไหม มาดูกัน อันนี้อะไรได้เลสครับเลสเท่าไหร่ทุกคนบวก skill บวก skill แล้วย่อย อ่ะเดี๋ยวลองดู แต่ตอนนี้ไม่มี skill อ่ะเดี๋ยวน่าจะต้องทำคลิปเอานะครับ skill น่าจะต้องไปหา หลังไมค์ อ่ามีคนอยากให้ผม ย่อยขอบทองดู หนึ่งคนแล้วตอนนี้ประมาณชมพูถูกกว่านิดนึงอ๋อประมาณประมาณ pink ใช่ไหมสำหรับ red นะแต่ถูกกว่า อ๋อ skill เออใช่ใช่ skill มันโอ้ห้าพัน ดี อี มันอันละห้าสิบบาทเลยนะ skill ใน ดี อี มันอันละห้าสิบบาทเลยนะ อ๋อมันมี บี พี ด้วยเหรออ๋อ skill ไอ้นั่น skill สาย street ใช่ไหม skill สาย street กับ rush เออใช่ใช่ผมลืมเลยมันมีอยู่ ห้าพันเซน หลังจีนนี่มีราคาไหมอะทุกคน ถ้ามีผมจะได้เก็บไว้ขาย <laughs> ไม่ใช่เลยนะ ตั้งร้านขายจะคุ้มกว่า ไหมขอบทองไม่กล้าเสี่ยง ตั้งร้านขายอ๋อแต่มีแต่มีคนกดหนึ่งมาแล้วนะ กระเป๋าเต็มเหรอวะโอ้โห ชิมหายแล้วเจ็บหน้า ทุกคนผมต้องกดนั่งกดรับอีกนานเลยเนี่ย โอ้โห ไก่ขันแล้วนะล่าสุดไก่ขันแล้วนะทุกคน เรายัง ตื่นเต้นกับการย่อยของอยู่เลย ไหนๆมันก็มาแล้วนะทุกคนรอรอดูผมย่อยขอบทองอยู่ขอบทองอันนี้ไม่รู้ว่าขายได้กี่บาทนะครับก็จะไป งานแต่งเพื่อนตอนเช้าไม่รู้ว่าจะตื่นทันหรือเปล่าถ้านอนนะแต่ที่จริงอะผมว่าจะไม่นอนถ้ามันมาขนาดนี้แล้วจะตีสี่แล้ว อ่าเดี๋ยวเราย่อยต่อ เดี๋ยวเรามาดูขอบทองชิ้นสุดท้ายนะเพื่อคนดูนะสำหรับคลิปนี้ stream นี้เพื่อคนดู ขอบทองย่อยขอบทองเลยเสี่ยงเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อะไรเอ้ย ในหนัง unique ครับ เสี่ยงไปเลยครับขอบทองเราไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะน่าจะ สี่แสนมั้งนะน่าจะ สี่ร้อยเค ได้มั้งนะผมว่านะ สำหรับไอ หลัง Inventor ขอบทองเนี่ย น่าจะ สี่ร้อยเค ได้อยู่มั้ง ตีบวกด้วยอ๋อตีบวกด้วยมันจะเชื่อมเชื่อมอะไรขอโทษขอไปมันจะเพิ่มช่องเนี่ยอัตราการ drop อันเนี้ยขึ้นใช่ไหม น่าจะใช่ครับซื้อใบ broken กับใบ low กับใบ middle เฮ้ย rare เจ็ดสิบ เค เลยเหรอย่อยแล้วเอาไปไหนต่ออ่ะสำหรับคนที่ถามย่อยแล้วไปไหนต่อถ้าสำหรับคนที่อยากทำใบบวกอ่ะย่อยแล้วมาที่ปาล์มเลยตรงนี้เลยตรงตีบวก skill อ่ะนะครับแล้วก็มาเลือกสินค้าเลยนะครับแล้วก็มาดูไอ้ที่เราย่อยมาเมื่อกี้มันมีอะไรที่เราแลกได้บ้างแล้วก็ใช้เซนในการซื้อแล้วเราเอาไปขายครับตอนนี้ใบบวก rare เนี่ยน่าจะอยู่ราวๆสักหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะหนึ่งใบนะครับสำหรับ unique ใบละร้อยมั้งหรือเท่าไหร่อันนี้ผมไม่แน่ใจราคามันตกหรือมันขึ้นยังไงนะ ส่วนใบ High Up เนี่ยตอนผมซื้อตอนนั้นมัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เค นะ ประมาณนั้นแหละนะครับใบ High Up ใบ Danger สามเท่าไหร่วะสองแสนปะประมาณนั้นปะ เนี่ยกดดูตรงนี้ก็ได้ใบบวกนี่ไง Danger แสนเจ็ดครับประมาณนั้นราวๆนั้นครับ หนัง rare ประมาณ สิบห้า เค ใครบอก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เค วะเมื่อกี้ ตกใจ ห้าบาทครับเห็นขายกันอยู่ unique อ๋อ unique ใบละห้าเหรอใบบวก unique ใบละห้าบาทเองเหรอแต่ไม่มีไม่มีใครขายเลยนะในนี้นะอ๋อไอเจ็ดสิบแปดสิบ เค น่าจะ regen อ๋อหมายถึงหลัง rare ขอโทษขออภัยครับหมายถึงหลัง rare นะตีบวก rare แล้วเอาไปย่อยเอ่อไปบวก low broken ไปเอาไปบวก broken แล้วก็ low เนาะ กูเปิดส่องทำไมวะทำไม เปิดส่องทำไม เปิดส่องแล้วไม่หา low ใบละหมื่นเก้า เอาสักบวกสี่ไหมบวกสี่มัน เอาใบอะไรอ่ะใบอะไรตีอ่ะมันติดง่ายๆอ่ะเปอร์เซ็นต์ติดเยอะๆ middle ใช้บวกสาม low ใช้บวกสี่ใช่ไหม broken หนึ่งถึงสามได้เลยอ๋อแต่มันจะติดยากนะเปอร์เซ็นต์น่ะเอาจริง ใช้ใบ high ตีบวกสี่ เนี่ยเห็นไหมยังบวกสองยังไม่ติดเลย ไม่ติดครับแต่ผมไม่แนะนำบวกแลไม่คุ้มครับ มันต้องเสี่ยงครับมันต้องเสี่ยง ใช้ low ไปเลยแล้วกันนะ ขึ้นบวกสองยากเย็นขนาดนี้ low กับ middle ไหนถูกกว่ากันนะทุกคน low หมื่นเก้า middle สองหมื่นเก้าคนคอมเมนต์บอก middle ใช้บวกสามนะบวกสามใช้ middle โอเคบวกสี่ใช้ ใช้ใบไฮใช่ไหมหูใบละแปดหมื่นเลยนะ เอาอะไรมาคุ้มวะน่ะถ้ามันถ้ามันไม่ได้อันทัดนี่ <laughs> ถ้ามันไม่ได้พวกเขาเรียกว่าอะไรอะสายฟ้าที่มันมีราคาพวกเช็คดูหลังอันนี้ก่อนแรอินเวนเตอร์หลังอ๋อแปดหมื่นนี่เหรอถูกมากนึกว่า สี่ร้อยเค ถือว่าทำคลิป อ่ะ ถึงเมื่อคนดูขอมาเราก็จัดให้ครับโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม what the fuck <laughs> ไม่ติดไม่พอลดระดับด้วยนะ ชิบหายแล้วคนดูอันนี้คือ อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือดวงดวงมันจะดวงมันจะซวยใช่ไหม ไม่ติดไม่พอลดระดับ ไม่เป็นไรความพยายามเรามีตังค์อยู่ห้าแสนผมพยายามนะมาอันสุดท้ายถ้าไม่ติดก็คือใส่ไปเลยบวกสามอืมไม่ติดงบบานจริงเงินจากหกแสนกว่านะเหลือสามแสนเก้านะ อ่ะสุดท้ายแล้วกันสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายและท้ายสุดถ้าไม่ติดก็พอเลยนะไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว แค่บวกสี่นะเนี่ย มันยากขนาดนั้นเลยเหรอมันเป็นขอบทองด้วยแหละมันเลยตียากผมว่าเนี่ย ด้วยที่มันเป็นขอบทองไว้ผมว่าทุกคนมันเลยตียากถ้าเป็นขอบฟ้ามันน่าจะตีง่ายกว่านี้อ่ะนะครับ คนดูเตือนแล้วนะ คนดูบอกกูเตือนมึงแล้วนะว่าอย่าทำอย่าทำ <laughs> โอเคเพื่อคนดูอ่ะ ขอบทองชิ้นสุดท้ายครับ ได้กี่ช่องสามช่องปะได้สี่ช่อง ได้หนังแรได้หนัง legend นะ ได้หนังแรสองอันหนัง legend แล้วก็สกาอ่าแล้วก็สายฟ้าแดงน่าจะย่อยถ้าจะบวกสี่ย่อย ใช้ middle ดีกว่าไม่ทันแล้วครับจัดแล้ว แล้วก็ได้ตามที่เห็นครับคนดูบอกเกลือโอ้ย my gosh หัวร้อนแล้วนะเอาเลยไหม <laughs> ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า พอแล้วพอแล้วนะครับหมดนี่ ร้อยยี่สิบเค ประมาณลงทุนไป สามร้อยเค ได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบเค โอเคครับประมาณนั้นแหละนะครับของที่ได้มาย่อยมาเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเรามาคำนวณกันว่าของที่เราย่อยเมื่อกี้เอ้ยไข่มินิมาจากไหนอ่ะอ๋อน่าจะได้จาก login อ๋อได้ login premium นะไข่มินิเดี๋ยวมานับมานับมาคำนวณรายได้ดูนะครับว่าเราย่อยไป ในวันนี้เราได้ มาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาดูกันว่ามันจะคุ้มกับที่เราไปย่อยหรือเปล่า เนี่ยมันต้องกดรับอีกนานมันมีรับทั้งหมดไหมอ่ะ บอกให้ จี เอ็ม ใส่ปุ่มรับทั้งหมดมาหน่อยดิ ทัวร์ลงหน่อย ทัวร์ลงทัวร์ลงแบบกลุ่มหน่อยเอาปุ่มรับทั้งหมดมาด้วยนะเนื่องด้วยมันเป็นเกมเก่าอ่ะทุกคนอย่างที่บอกอ่ะนะมันไม่มีปุ่มรับทั้งหมดอ่ะเราต้องมากดรับไปทีละอันทีละอันแบบเนี้ยใช่มันต้องมีอ่ะกดรับทั้งหมดอ่ะมีแต่ลบทั้งหมดใช่ลบทั้งหมดมีแต่ไม่มีรับทั้งหมดผมยังงงอยู่ เนี่ยเอาไอ้นี้ออกก็ได้นะไอ้เขียนจดหมายเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะเขาเลิกใช้ไปแล้วแต่เมื่อก่อนใช้อยู่ใช่ไหมเมื่อก่อนใช้ได้อยู่นะไอ้ส่งจดหมายเนี่ย แต่ทุกวันเนี้ยเมื่อก่อนส่งจดหมายส่ง เอ็ม ก็ได้นะ ส่งพวกเงินเซ็นก็ได้นะเมื่อก่อนอะส่งจดหมายอะ เอาออกก็ได้นะไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย วิญญาณอันทัชแพงครับวิญญาณอันทัชราคาดีราคาแพงเลยเกรเท่าไหร่เนี่ยเกรเกรละสามพันห้าหรอเกรสามห้าได้สิบห้าอันเกรละสามพันห้าตอนนี้ก็ได้มาสี่หมื่นสี่หมื่นห้าประมาณนั้นนะ ประมาณสี่หมื่นห้านะเดี๋ยวขอคำนวณไอ ของที่ย่อยมาก่อนนะสี่หมื่นห้าหนังไฮสองพันหกได้มาสามอันเองนะอ๋อนี่อันนี้อันนี้ unique ด้วยว่ะ ไฮได้มาแปดอันนะแล้วสองพันหกนะ unique เท่าไหร่อะ unique อันละสี่พัน ได้มาสามอันนะ rare อะ rare อันละหมื่นเจ็ดอ่ะก็ทุกคนลองไปอ่ารวมรวมงบไม่ใช่ดิรวมรวมรายได้ที่เราย่อยของพวกขอบขาวขอบฟ้าขอบเขียวดูกันละอ่าดูกันเอาเองแล้วกันนะครับก็ได้ราวๆนี้แหละ ที่ได้ราคาจริงๆในนี้ก็น่าจะเป็นหนัง rare นะใช่ไหม เดี๋ยวดูหนัง legend ดิมันเท่าไหร่หนัง legend อันละเก้าหมื่นอ่าหนัง legend แพงสุดครับในนี้ขอบฟ้าขอบเขียวขอบขาวเอาไปลงเตาหรือเอาไปขายอันไหนคุ้มกว่า มันบอกไม่ได้ว่ะผมว่าถ้าเอามาย่อยลงเตาอ่ะมันมีโอกาสที่เราจะได้คุ้มเว้ยแต่โอกาสเสี่ยงก็เยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าอยากไม่ต้องคิดอะไรเอาไปขายคุ้มกว่าผมว่า เอาไปขายดีกว่าเอาไปขายคุ้มกว่านะครับตามนั้นของที่ย่อยมานะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนคำนวณกันเอาดูนะของที่แพงที่สุดก็คือหนัง legend เนาะอันละเก้าหมื่น rare หมื่นเจ็ดนะครับส่วนพวกสายฟ้านี่ก็มีคนบอกประมาณอันละประมาณหมื่นห้านะประมาณนั้นทุกคนสำหรับย่อยของขอบฟ้าขอบเขียวขอบขาวนะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
โอเคตามนี้แล้วกันนะผมถ้าใครชอบนะฝากท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามนะใครไม่ชอบกดไม่ชอบมาแล้วกันนะคำพูดคำจาใดที่ดูไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เช่นเคยครับต้องลาทุกๆคนทุกๆท่านไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว